ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ ผม อ่าท่านผู้ชมครับ ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ผมท่านผู้ชมนะ มากับอ่ามาวินป้าต่อยนะครับ มากับมาวินป้าต่อย มาขอโชคขอลาภนะครับ มาตามต่อ เพราะว่าผมจอดรถไว้ตั้งไกลนู้นเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ถ้ามาจอดตรงนี้มันเป็นระหว่างโค้งพอดี ที่โค้งปู่ตาศาลปู่ตาศาลเจ้าที่ปู่ตานี่แหละครับผมท่านผู้ชมนะ โค้งร้อยศพที่เขาเรียกขานกันนะครับ ผม ก็วันนี้มาตามต่อเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วนี่อ่า ที่ที่มาขอเนาะเลขธูปท่านผู้ชม เก้าหนึ่งเก้านะครับ มาตามต่อนะครับ ทั้งหมดที่ผมมาที่นี่จังหวัดเลยมาตามทั้งหมดสี่ศาลนะครับ อ่า ที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ อ่าหลาย ๆ คลิปมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ศาลปู่ตาอยู่ข้างหน้า เดินไปหานะครับ อ่าโอ้แต่แต่แต่วิวสวยดิ เบิ่งเด้อ เบิ่งมีแต่หุบเขา วิวสวยมากๆนะครับ อืม ไป ข่อยหมุนตัวข่อยตาได้หมดเลย ไปท่านผู้ชม มาตามต่อมาขอเพิ่นวันนี้มีของหวาน มีผลไม้มากราบมาไหว้ ที่ศาลปู่ณจุดตรงนี้นะครับ ไปไปดูกัน นี่แหละครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะเป็นระหว่างโค้งแต่ก่อนผมผมจะจอดรถอยู่ตรงนู้น แต่มันลงไปไม่ได้มันเละนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกหมาดๆใหม่ ๆ ถ้าลงไปปุ๊บรถก็ฟรีหล่มทันทีแล้ว อืม นะครับ นี่ตรงนี้โค้งมา โค้งโค้งแรงอยู่นะท่านผู้ชมนะ อ่า นี่ครับ เนี่ย รถก็มาใช่ไหมท่านผู้ชมอ่า ป้าต่อยก็มาวินก็เปิดกล้องอยู่นะครับผมนะ อ่า เดินพากันเดินมาอยู่นะ จอดรถอย่างไกลนะนู่นอย่างไกลเลยเพราะต้องเดินมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไหนมาเวล นู่นเดินกันมาอยู่ เดี๋ยวให้รถรถผ่านไปผ่านมากันท่านผู้ชมนะ ไป โอเคครับไม่มีรถเนาะ รถมาแล้วรถมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพูดไปขาดคำอืม นะครับไป ขึ้นไปเบิ้ง กับศาลปู่ตานะครับอ่าศาลเจ้าปู่ตาเจ้าที่นะครับ ปู่ตาเจ้าที่ นี่ครับผม โอ้จอมปลวกท่านผู้ชมขึ้นเป็น ขึ้นเป็นผู้เป็นผู้เลยท่านผู้ชม อืม ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะ อืม เลขธูปน่าจะแตกหมดแล้วท่านผู้ชมเนาะอืม แตกหมดแล้ว แต่วันนั้นผมผมเห็นตัวนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวส่องตัวนี้ให้ดูก่อน นี่ที่ว่าเห็นวันนั้นน่ะ ที่บอกว่าเห็นคล้ายๆเป็น เนี่ยเป็นเจ็ดสองแปดหรือ อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมคือคือยังอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหม ใครเห็นบ้างนี่ เจ็ดสองแปด หรือเจ็ดสองเก้าอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสองศูนย์ นะครับใช่ไหม อืมตรงจุดตรงนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาตอนนี้เลขยังอยู่ นี่มองที่เขาเห็นมองนี่
กันร่วมกันซะ
แม่นพัดลมมันไส้เห็นอยู่ นู่นมาวินนู่น นะครับ อืม
แม่เด้อ เราก็เขาตรงนี้งวดนี้อาจจะ
แม่นท่านผู้ชม
หรือว่าผู้มันสิให้ เลขทูป
อืม
จับดีๆเด้อทางนั้น
แม่นเดี๋ยวมันหล่น นะครับ ตรงนี้อาเบื้องส้งน่าจะเป็นศาลเก่าเพิ่น เนี่ยผุพังนะครับน่าจะเป็นศาลเก่าผุ อืม แต่ตรงตรงนั้นท่านผู้ชมเราไม่เห็นวันที่นะครับ คือไม่ได้เห็นวันที่เลยว่า ว่าวันที่สร้างสร้างเอ้าวันวันที่อยู่ตรงนี้อ๋อ
อ๋อนี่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 
อ๋อหรือว่าผมงวดที่แล้วผมได้ถ่ายไหม
บ่รู้เด้อ
ผมไม่รู้นะท่านผู้ชม
นี่พ่อสอสาร
น่าจะถ่ายอยู่มั้งหรือยังไง ก็เดี๋ยวอัน
โอ้ยมื้อนั้นเฮามานี่ปาฏิหาริย์บ่แดด
เออบ่แดดมันนี่ก็บ่แดดอีกแล้ว
สองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่ง
วันที่ยี่สิบ ทับหนึ่งหนึ่งปีหกสอง
สอง
อ๋อเพิ่นสั่งไหม คือคือสั่งให้ปูไหม
เออเออมองหันเป็นศาลเก่าเด้
เมื่อวันที่ยี่สิบ แมนแมนแมนวันที่ยี่สิบ
ตามนั้นเนาะค่ะ
เดือนสิบเอ็ดปีหกสิบสองนะครับอ่า
อันเอออันนั้นเป็นศาลเก่า
แมน
ศาลเก่า
เดี๋ยวเตรียมของเนาะอาต่อยเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวเตรียมของเดี๋ยวกวดเดี๋ยวหาแนวกวด
เตรียมของไหว้นะครับท่านผู้ชมนะซื้อของไม้เพิ่น ชุดไหว้นะครับผมท่านผู้ชมนะอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราก็เดินทางมาจริงๆมาขอจริงๆนะครับ มาขอจริงๆเพราะว่าพวกผมนี่ก็มา โอ้ อดหลับอดนอนนะอวินเนาะ
จากร้อยเอ็ดมาฮอด
เออ
จังหวัดเลย
แมน
ท่านผู้ชมไกลหรือไกลท่านผู้ชมคิดเอาค่ะ
แมนอยู่ แมนครับ เพื่อท่านผู้ชมเลยนะโดยตรงเลย คนลุกเนาะวิน มั่งสิ
ท่านผู้ชม
เพราะว่ายังปฏิคือวางกันคือเพิ่นปฏิหารตรงที่ว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ปฏิหารตรงที่ว่าไอ้อิหยังเขาเอิ้นเอาวิน แดดบ่มี
แม่นเพิ่นสามารถเปลี่ยนธรรมชาติจากแดดร้อนๆมาเป็นอ่าครึ้มฟ้า
อืม
โดยที่บ่มีแดดมาบดบังอากาศ
นี่มื้อนี้คือกันเห็นบ่ขี่รถมา
อืม
เย็นสบายครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับ
มานั่งสบายสบาย
ปาฏิหาริย์นะครับ
แม่นครับผมไปเฮาเนาะ
เป็นศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์มากครับท่านผู้ชม
ครับผม ไปผู้ชม
นะครับ
ไปครับผมเดี๋ยวขออ่ามากราบมาไหว้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะไปครับผมโอเคครับ
มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
ท่านผู้ชม คือคือเมื่อเมื่อตะกี้เนี่ยไมค์ผมไม่ดังจู่ๆไม่ดังแล้วผมก็บอกว่า
ปาฏิหาริย์เลย
ปู่เอ้ยเอาดังเอาปังๆเด้อไทย ถ้าเทเขาสามตัวตรงให้ไม่ดังเด้อ
ซึ่งไม่กระดัง
ดัง
ดังแล้ว
ของอาวคือกัน เอาอธิษฐานเด้บ่หันจังดัง ยกมางุ่มงุ่มกับอามเอาที่แรก
แม่นแม่นแม่นงุ่ม
งุ่มพอแห้งงุ่มนี่หมายถึงว่า คือมามาเช็คไมค์ อ่าเช็คแล้วเช็คอีกก็ไม่ดัง
อำเห็นแล้ว เลข
ไม่เพิ่งดัง
เอาไง ท่านผู้ชมครับเห็นเลขแล้วอวินอวิน หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
นั่นเห็นปะ เป็นเก้าศูนย์แปดหรือหนึ่งศูนย์แปด เอาต่อยเบิ้งให้ดี เห็นปะ
ว่าสิอันหยิบธูปอันนี้อันนี้
นั่นไหมไม่ใหม่ไหม ศูนย์แปดใช่ไหม
โอ้ใหม่ๆนี่นะ
เออนั่นแหละตัวข้างๆที่เป็นหนึ่งหรือเก่า
อืม เออ
อ่า ชัดเลยท่านผู้ชม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะคือท่านผู้ชม เมื่อกี้ไมค์ไม่ดัง
บ่ว่าสิหยิบมันที่นี่อัน
นะครับ
มันมันปีนแหม
โอ้
ไม่หลายเด้อ
เหลือเสืออาวิน ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเห็นบ่งวดที่แล้ว แดดเปรี้ยงๆพอมา อ่าขออนุญาตถ่ายทำคลิป เพิ่นเอาดึงดึงก้อนขี้ฝ้าดึงก้อนเมฆมาบดบัง
อืม
ดวงตะเวนดวงอาทิตย์ให้ จนบ่มีแดด หลังจากถ่ายทำเสร็จตาม เฮาลงไปสิไปขึ้นรถ ขี้ฝ้าจั่งไหลออกจากดวงตะเวนดวงอาทิตย์
อืม
กะแดดเปรี้ยงคือเก่างวดนี้คือกันครับท่านผู้ชม
มาแบบเย็น
มาแบบอ่าคือเพิ่นเพิ่นดึงดึงเมฆมาบดบังดวงตะเวนให้ให้การถ่ายทำนี่กล้องบ่สะดุดเพราะว่ากล้องของผมนี่ถ้าเจอความร้อนมันสิดับ
ๆครับ อืม
ดับไปเองโดยอัตโนมัติ
มาจุดถูกเปล่า บอกก้าวขอเพิ่นเลย
แล้วก็ไมค์ บ่ดังทั้งสองช่องก็ได้กล่าวขออนุญาต
แม่น
เออ เอานะครับก็
ปาฏิหาริย์มากๆท่านผู้ชม
ท่านใดจะหาว่าพวกผมงมงายก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละท่านนะครับ
ถึงบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่พวกผม พวกผมเชื่อนะครับ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
อืม
ปู่ตาโค้งร้อยศพว่าท่านศักดิ์สิทธิ์
ยุ่งหลายท่านผู้ชม
ท่านมีจริง
อืม
นะครับว่าท่านดูแล พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ป่าเขาแถวนี้
ครับ
พื้นที่คนในชุมชนแถบนี้
อ่า
อืม
นะครับ
เห็นเห็นเลขธูปเห็นเป็นแปดเป็นเก้าอย่าบอกเด้อว่ามีหาเอาซั่น
เออ
หายเลย
หาอีหลี
อ่ะตียุ่งมั้นี่
ยุ่ง
อ๋อยุ่ง
ยุ่งหลาย
อ๋อยุ่งหลาย
นึกว่า
บ่ได้แต่อ่างเด้
เออ
อย่าว่าหลอดแต่อ่างเด้อ
นึกว่า นึกว่าเอาเว้าผิดอีหยังปล่อยเรามาตก
<laughs> เออ
อะไรยุ่ง
ตกใจ ว่าจะได้ไปเคลียร์กันเด้
อืม
เอานะครับแต่บ่ยังดอกปัดถอยแล้ว ก็เป็นห่วง
ยุ่งหลาย
เพราะว่ายุงมากัดไปหนาเรายัน
จะมาตบควายคนน้องหั่นเนาะ
ไข้เลือดออก อืม
อืม
โอ้คันเป็นบ้าวเขียนก็สิไปเลยบ่
เออแต่บ้าวเขียนนี่ใส่เต็มเต็มเลย
อืม <laughs>
เลขห้า
แม่น
ครับผม
ไปตรงกับ ปู
เสือสิงหราช
ปูเสียสิงหราชเลย
เป๊ะเลยอ่ะอีหลีได้เป๊ะเลย
อือ
แปดห้า ไปตรงกับเลขเซียมซีนำเลขท้ายมอไซค์อยู่อยู่ศาลปู่
อืม แม่น
เออเลขท้ายมอไซค์กันว่า
เสียสิงหราชนำ
มา มาบอกกล่าวครับผมกับศาล ปู่ตาเจ้าที่เนาะโค้งร้อยศพเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา สาธุ
เอามาให้มาวิทย์ก่อน
สาธุเด้อ ปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิเจ้าที่แม่นางธรณี อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณ สถานที่ศาลปู่ตาโค้งร้อยศพ หม่องนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภ มาเซ่นไหว้ ซึ่งสิ่งของเซ่นไหว้นี่เป็นทาง เอฟ ซี ช่องหนุ่มอาร์มได้ร่วม อ่าโอนเงินเป็นปัจจัยมาให้กับทางช่องได้ซื้อของมาเซ่นไหว้ก็ขออนุโมทนาบุญนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ร่วม อ่าส่งปัจจัยมาให้หนุ่มอาร์มเพื่อได้มาซื้อของเซ่นไหว้ตามศาลที่เพิ่นให้โชคให้ลาภ มื้อนี้ทีมงานทั้งสามช่องก็จังได้มาตามต่อขอโชคลาภให้กับ เอฟ ซี มื้อนี้ ทั้งสามช่องได้ตั้งใจอย่างแน่วแน่และมีความศรัทธาเป็นอย่างสูงยิ่ง อยู่กับปู่ตาโค้งร้อยศพ ปู่ตาศักดิ์สิทธิ์และสร้างปาฏิหาริย์ให้ลูกให้หลานเห็นทั้งสองครั้งสองคราว มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาถวายของเซ่นไหว้ขอให้ปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาภูมิเจ้าที่ให้มารับของเซ่นไหว้จากลูกหลานทั้งสามช่อง ซึ่งเป็นกล้วยเป็นผลไม้พร้อมคำหมากคำพลูของหวานน้ำแดงน้ำน้ำมาถวายให้ปู่ขอให้ปู่นี่มารับของเซ่นไหว้จากลูกจากหลานมื้อนี้ลูกหลาน
เอานะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับเสียงเมื่อเมื่อกี้ที่ที่ขาดหายนะครับ เสียงผมที่ขาดหายไปช่วงระหว่างที่เขย่า ซี เอ็ม ซี นะครับ ช่วงระหว่างที่เขย่า ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี ได้มาอ่าหมายเลขศูนย์สามเจ็ดหรือศูนย์สามหนึ่งนะครับผมเนาะบางหัดเมื่อเมื่อกี้เสียงมันหยุดหายไปเออเมื่อกี้เสียงก็หยุดหายไปนะครับไปไปดูเลขธูปกันดีกว่านะครับ
มามาดูเลขธูปธูปแตกค่ะ
ตัวใดอา อ้าวผ้ากลางเลยอา
ผ้าเคืองเลย ปังแท้ปังแท้อาม
นี่ไหม โอ้โหธูปแตกท่านผู้ชมแปดเก้าห้าครับผมท่านผู้ชมนะ
ว้ายยุ่งหลาย เนาะค่ะ ยุ่งเยอะเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมนครับผม ไป
ยุ่ง
โอเคครับผม
ยุ่งเนาะค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลขธูปกับเลข ซี เอ็ม ซี ได้มาแล้วนะครับผมนะเลข ซี เอ็ม ซี นะครับอ่าได้มาหมายเลขศูนย์สามเจ็ดหรือศูนย์สามหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขธูปได้มาแปดเก้าห้าหรือแปดหกห้านะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนต์มาตามต่อให้แล้วที่จังหวัดเลยนะครับผมนะ กับศาลปู่ตาเจ้าที่โค้งร้อยศพนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมนะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ